งไงแต่ก่อนโชว์ตัวบ่อย
เออเออใช่ใช่
ใช่เหรอ
คือแต่เดี๋ยวนี้ไม่รับงานร้องเพลงแล้วนะคะ
ใช่ เป็นงานเป็นงานร้องเพลง
แต่ก่อนเหรอ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
มีเด็กร้องเพลง
หนูเดินเข้าไปเวทีร้องเพลงเหรอ
จริง
ต่อไปนี้ขอเชิญ
สองเพลงสามเพลงได้หมด
ต้องอินเทอร์เน็ตมัน
วันนี้เรามีแขก
เธอทำให้ฉัน
มีเก่ง
เป็นคน
เดี๋ยวสิหนูเขายังไม่เปิด
ที่สายตายาวเพราะว่าฉันแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้าช้าช้า
มองเธออยู่แค่ใกล้
เขา
เธอต้องออกก่อนค่ะแล้วก็เคลียร์หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็น
ๆเหนื่อย
เคลียร์หน้าบ้านดีกว่า
รอ
เอา
ไม่ได้เคลียร์เลย
เหนื่อยเลิก
มาบุ๋ม
เคลียร์หน้าที่มันกองกอง
เขาเป็นเอ็มซีแล้วหนูฉันจะเชิญหนูเข้ามาแล้วหนูแบบเปิดตัวเลยนะ เร็วเร็วเร็ว
เพลงอะไรอ่ะ
เหมือนเราอยู่งาน
เพลงเมื่อกี้สิน่ารักอ่ะแบลอ่ะ
เหมือนเราอยู่งานอีเวนต์ต่างจังหวัดค่ะ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า
ชื่อเพลงสายตายาว
มีอันนึงอะที่ตอนก่อนร้องอะที่ตอนอยู่โพลีพลัสเก่ง
จริง เป็นเรื่องที่ชอบร้อง
พร้อมไหม
เพลงอะไรนะ
โสดเปล่า
โสด
โสดร้องไงนะ
โสดโสด
โซ
นี่
โซ
อยู่ตรงนี้มัน
ได้ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละ
ขึ้นว่าไงนะ
รอมา
เดี๋ยว
มันไม่
อะไรอะไรนะ
ร้องใหม่
เป็นไงคิด
เออ
ก็โสดนั่นแหละ
หน้าได้มาเกิน
เกิน
ไม่รอมาตั้งนาน
ก็
แบบนี้
มันท้าทายระบบมันไง
เพลงโสดโสด
เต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 
อ้าวต้องเปิดนี่ด้วยเหรอ
เอาไม่มีจังหวะใครจะร้องเพลงได้
เอา
โสดคาราโอเกะ โสดคาราโอเกะ
ใช่
ตรงนี้คนสี่ชั่วโมงมั้ง
มาเขารู้แหละ
มันชื่อเพลงยังโสด
สี่สาวอะไรนะ สี่สาวสาวสาวเหรอ
นี่คาราโอเกะยังโสด
วงสาวสาวสาวใช่ไหม
โอลี
อุ้ยนกช่วยร้องอ่ะ
สาวสาวสาวเนี่ยรุ่นแม่แล้ว
โอเค
นั่นมันก็ก็ก็
อ่ะเปิดเสียงเลยค่ะ
เออ
เปิดประตู
เออว่ะสาวสาวสาว
มาเลยค่ะ
ก็ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก
จะมาจะมา สุกฮะ ทำไมนะ
อะไรอ่ะ
ร้องข้างนอกใช่ไหมล่ะ
เข้าไปสิ
พูดได้เลยค่ะพิธีกรเข้าเลยค่ะ นักศิลปินจะขึ้นแล้วค่ะ
เราได้รับเกียรติจากดารานักแสดง ซุปเปอร์สตาร์นะครับ
มันจะไม่เห็นนะคาราโอเกะ
วันนี้มาที่เวทีเรา
หันหน้ามานี่หน่อยตรงจอมันอ่ะ
พร้อมหรือยังที่จะพบกับโอ้ยบุ๋มอย่างนี้เขาก็รู้หมดสิว่าใครมา
กดจอใหญ่พี่บุ๋ม
ไม่เห็นเขาไม่เห็นหนู
พร้อมหรือยังที่จะพบกับ ขอนามสกุลพี่บุ๋ม
ฮะ
ขอนามสกุลแบบที่ดูยิ่งใหญ่หมอเขา Miss Motor Show สิบแปดสมัย และ
มึงต้องหันเจาะหน้ามันมันไม่เห็นหนังสือมัน
นักร้องสาวหน้ามนคนโก้
อ่า
เลิศอ่ะ มาพร้อมกับ
เข้าไปดู
ดูโอในตำนาน
รอเธอจะรอเธอจะมามองตารอรอใครจะมาใครจะมา
นั่นคือดูคีป่ะ
เป็นแล้วจบ อ๋อมีจะมาพี่จะมาวนเวียนใจมือเนียนยืนเนียนมองกันมองตามเธอไรเธอไรมองเธอใจมันจะใจมันนะ
ลองลองฟังสิ วิววิว เห็นฉันบ้างไหมเธอ เพลงนี้บอกเรา
ช่วยฉันดู
มันไม่เหมาะกับพี่เพลงนี้
ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้ยังโสดโสด
มาบอกโลก โอ้ยมันไม่ใช่ของ
เขาบอกว่าตัวอยู่เขาบอกตัวอยู่ปัตตานีคีย์อยู่แม่สาย มา
ยังใจดีทำให้ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูดูทำโอเค
เหมาะกับคุณบุ๋มนะเพลงนี้ ตัวร้องไงวะ
เหนื่อยอ่ะ
มันไวอ่ะ
ถ้า
จบยัง
ครั้งแรกเลยที่ครูสอนร้องเพลงสอนถ้าเราคิดว่า
เลิกปิดกิจการ
มันไวเพลงนี้
เราร้องเพราะมันคือมันเพราะครับ
ไหวปะ
จริงๆฉะนั้นทุกคนที่ยังไม่เคยร้องเพลง
ต้องอย่าไป อย่าไปขั้นเวลามันได้หรอก
ร้องไปเถอะมันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของ
พอจ้าแหม
จริงๆมันเป็นปัญหาของคนฟัง
อุ้ย
มันไม่ใช่ปัญหาของเรา
จุ๋มจ๋าจุ๋ม อะไรคะ
เขามีไฟนะ
ใช่มันเปลี่ยนสีด้วยนะ
วิววิว
เราเราต้องเริ่มทำงานยังหรือเราเล่นต่อ เราคงต้องเริ่มทำงานแล้วล่ะครับ
คนห้าพันเลย
เดี๋ยวเราจะมาร้องใหม่เมื่อยอดขายโอเค
<laughs> ทุกคน
เออใช่
วันนี้
ชิคเก้นบานา
สวัสดี